ช่วงหลังที่สื่อมีมากขึ้นแล้วก็มีอิสระมากขึ้นแล้วก็กักน้อยลงเนี่ยก็เริ่มมีข่าววงในเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าทุกอย่างที่เป็นภาพบวกสุด perfect สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นรูปเป็นหนังสารคดี BeckHam และก็ครอบครัวอยู่เบื้องหลังดูแลทุกอย่างเพื่อจะสร้างภาพให้อลังวังเวอร์หมายความว่าถ้าเกิดในหนังสือมีอะไรไม่ดีก็ตัดออกหนังสารคดีมีท่อนไหนไม่ค่อยดีก็ตัดออกอะไรที่ทำให้เขาไม่ดีเขาตัดออกหมดเลยดังนั้นเราจะถูกเสิร์ฟจากสิ่งที่ BeckHam และก็ครอบครัวเขาอยากจะเสิร์ฟให้เราเท่านั้นจนกระทั่งมีหนังสือเล่มหนึ่งครับซึ่งเขียนโดย ทอมบาวเวอร์ ซึ่งเป็นนักเขียนแนวสืบสวนที่กล้าเขียนเรื่องผู้มีอิทธิพลที่หลายคนไม่กล้าจะแตะนะฮะแชมป์ไม่อยากให้เราด่วนตัดสินว่าเรื่องที่ คุณทอมเขียนจริงหรือไม่แต่ขอให้ทุกคนที่ชมเปิดใจกว้างๆฮะเพราะว่าสังคมจะก้าวไกลใสสะอาดเราต้องฟังความทั้งสองด้านแล้วตัดสินอย่างแฟร์ๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาผิดแต่ฉันชอบเขาอะช่างมันอันนี้ก็ไม่ได้หรือเขาถูกแต่ผมเกลียดมันว่ะ ก็ไม่ได้ฮะความจริง สำคัญกว่าการรักใครชอบใครอย่างตาบอดหูหนวก ซึ่งทอมเนี่ยรู้สึกว่าครอบครัวของ BeckHam จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความสุขเลยเพราะว่าดันไปแขวน